กางร่มให้เปรี้ยวครับ
ไม่พี่อ่ะสูงเกิน ร่ม กางร่มระดับตัวเอง ได้อยู่แบบว่า
ไม่ได้ ได้ดิ
'Cause I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. 'Cause I'm happy.
มีหลายซีน
ดูซิน่ารักไหม
ให้เช็คครับให้เช็คครับ
โอ้ยขอเลยได้ป่ะ ขอลงเลยได้ป่ะ ละครออนพรุ่งนี้เลยได้ป่ะ ได้ไหมคะ
โอ้เร่งน่าดูเลยนะ
นะ โอเคนะ เออ ลูกแม่ผอมจริง ๆ จ้า นี่วิดีโอ no retouch นะจ๊ะพระเอกว่าไงนะคะ
ดีมาก สวยมาก
ใครคะ หนิงหรือเปรี้ยวคะ
ๆถ้าถามนี้ผมก็ต้องตอบพี่หนิง เปรี้ยวก็สวย
Happy birthday. Happy birthday.